<laughs> เข้าใจแล้วล่ะ เป็นเช่นนี้เองหรือ ที่นี่ก็คือขุมนรกสินะครับ เอาละข้าปรารถนาจะพาเจ้าลงสู่ขุมนรกให้ลึกยิ่งกว่านี้ นำทัพซากศพประจันบานกับดวงวิญญาณหาญกล้าสักคราหนึ่ง ขออภัยที่ข้าบอกช้าไป ข้าแซ่จูกัดชื่อเหลียง นามรองว่าขง บ้ง สามครา ข้าได้ฟังเพลงของคุณเอโกะมาแล้วสามครา ใจหวั่นไหวอยากจะส่งความประทับใจไปให้ผู้คนมากกว่านี้ ข้าคิดเช่นนั้นครับ สามเยือนกระท่อมหญ้า หากไม่ขานรับต่อคนที่มีความตั้งใจจริง ในฐานะผู้ที่ใฝ่ตำราที่กระท่อมหญ้าแล้วช่างเป็นอะไรที่เสื่อมเสียยิ่งนัก ดังนั้นข้าจะเป็นกุนซือให้กับเจ้าเอง ความฝันของคุณเอโกะคือการเดบิวต์ คือการมีแขกมานับหมื่นงั้นหรือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอันใด ไม่ว่าจะยากเข็ญสักเพียงไหน ขง บ้งผู้นี้พร้อมช่วยจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ เชิญสั่งมาได้ทุกเมื่อเลยครับ ข้ายินดีรีดเร้นความรู้อันน้อยนิดเพื่อรับใช้ ตอนนี้ไม่มีศัตรู กลยุทธ์ก็เป็นแค่เสื่อกระดาษ หากประสงค์แล้วก็จะใช้วิชาการทำนายที่มองทะลุถึงก้นบึ้งจักรวาลให้ก็ได้นะครับ แต่ในจังหวะแบบนี้น่ะเหรอ นักร้องคนก่อนกำลังพาสนุกแท้ๆ เสียของจริงๆ เป็นแฟนคลับของคุณมิอาครับ ปรารถนาที่จะมอบกำลังใจให้ จึงได้มาเยือน ขออนุญาตอธิบาย ในฟลอร์นั้นมีการปล่อยควันจำนวนมาก การไหลเวียนของคนดูแสงไฟกระพริบทำให้ความสามารถในการตัดสินใจนั้นทื่อลง ให้ผู้ชายสองคนที่แต่งตัวเหมือนกันหมุนเวียนกันไปสามที่ หน้าทางเข้า หน้าห้องน้ำ หน้าทางเข้าพื้นที่พนักงาน คอยหมุนเวียนกันเป็นเวลาเพื่อสร้างความสับสน แถมยังวางเคาน์เตอร์บาร์ไว้ที่สองจุดทางโดยเฉพาะ การวางต้นไม้ที่มุมก็ทำให้เหมือนธงกองทัพในสนามรบ แต่การเว้นระยะห่างให้เท่าๆกันนั้น ก็ก่อให้เกิดการงงๆได้ และฟลอร์นี้ที่มีรูปทรงเป็นห้องไอน้ำที่มีเวทีเป็นศูนย์กลาง เมื่อมีผู้คนสามารถมองเห็นเวทีได้ 360 องศา แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกันล่ะ ใช่แล้ว คนดูก็จะหาทางออกไม่เจอ วนรอบฟลอร์แล้วไปโผล่หน้าห้องน้ำแทน คนที่เชี่ยวชาญเรื่องสามก๊กอย่างบอสน่าจะทราบดีนี่ครับ กลยุทธ์นี้มันมีชื่อว่าอะไร ไม่หรอกครับ การจะก้าวไปสู่ step ต่อไปประเมินแล้วว่าอีเวนต์นี้เหมาะสมที่สุดแล้วครับ สันติสุขแห่งใต้หล้าที่ไม่เคยไขว่คว้าได้ สัจจะของโลกที่ไม่อาจเข้าใจได้ก่อนเราจะสิ้นลม ในชาตินี้นี่แหละ พิชัยสงคราม 36 กลยุทธ์นั้น เป็นการรวบรวมพิชัยสงครามที่เคยถูกใช้ในยุคสมัยของพวกเราเอาไว้ หนึ่งในพิชัยสงคราม 36 กลยุทธ์ มีในไม่มี It's party time. ครั้งหนึ่งเคยถูกกองทัพโจโฉไล่ล่า พวกเราจำเป็นต้องรีบพาพลเรือนอพยพหลบหนี ในราตรีก่อนหน้าพลทหารมาชวนข้าร่วมวงดื่มด้วย แต่ข้าที่ยุ่งอยู่จึงตอบปฏิเสธไปอย่างห้วนๆ พอมาลองนึกย้อนดูแล้ว นั่นคือสุราอำลาของเราทหารกล้าที่พร้อมเผชิญวาระสุดท้าย พวกเขาต่างเสียสละชีวิตในสนามรบ เพื่อให้พลเรือนนั้นหลบหนีไปได้ เหตุใดในตอนนั้นข้าจึงไม่ยอมร่ำดื่มกับพวกเขา แม้กระทั่งเหล้าเพียงจอกเดียว ทำไมกันล่ะ
ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะฮะพบกับผม Hermit Sixpunch กันอีกแล้ว แม่จะดัดเสียงไปทำไมกันเนาะ <laughs> อะไรครับ ก็จบกันมาแล้วสำหรับการพากย์เป็นตัวละครคง บ้งจากเรื่องคง บ้งเจาะเวลามาปั้นดาว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสนุก เรียกได้ว่าสนุกเลยนะครับ ซึ่ง จะเรียกยังไงดีล่ะ ท่านผู้ชมนี่สามารถไปหาดูเรื่องนี้กันได้ที่ Bilibili เลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากเราไม่ได้เจอกันนานแล้วก็แบบอยากจะพูดโง่ๆนั้นนิดนึงไม่ได้มีอะไรให้พูดเยอะแยะ สำหรับวันนี้อ๋อใช่ลืมไปอย่างเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า